สวัสดีครับพี่น้องทางฝั่งลาวបងប្អូនខាងកម្ពុជាแล้วก็ต่างๆประเทศนั้นด้วยครับผม <laughs> พบกับป้าหมีกินแซ่บช่อง PARMEE Channel นะครับผมนี่เลย โอ้โห ถาดไงบลมเทม ต้มปลาร้าปลาดุกทรงเครื่อง เป็นปลาดุกอย่างนะ
บิ๊กอุย
ปลาดุก บิ๊กอุยครับผม <laughs> เดี๋ยวเรากินไปคุยกันไปนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับลุยเลย <laughs> โอ้โหมองโอ้อันนี้คอประหกเตรียนแดงบ้างมวยโจลตะจองปีกิโล Okay, so my friends come to it together. This one the what they say? The 4 minutes catfish sauce. Yes, that's very very big. You see, this one the heads. Oh, <laughs> that's very big. Yes. Okay, it's come to together. That's very delicious. And also I have the rice also. โอเค เดี๋ยวชิมก่อนนะครับพี่น้อง <laughs> ต้มปลาร้าปลาดุกนี่มีมะระด้วยนะครับผม มีแต่ <coughs> สมุนไพรเยอะแยะเลยครับ นี่เลยครับผมโตประมาณสักจะเกือบ2 โลนู่นนะครับโอ้โห <laughs> นี่เลยนะครับผมนี่แบบเนื้อแน่นเปี้ยเลยครับผม หอม นี่เลย โอ้โห มีไข่น้ำนะครับผม <laughs> มาបងប្អូនអានេះអូហូដល់បាទសាក់ធ្វើមើលนะคะខប្រហុកបាទអូហូនេះเลยហូបជាមួយលក់បានច្រើន นี่เลย <laughs> อันนี้ไอ ไข่เลยนะครับผมนี่ โอ้โหเต็มเลยครับ ฮ้อน <laughs> โอ้โหสุดยอดเลยนี่ไข่ส่วนพงเลยนะครับผมนี่ นี่เลย สุดยอด มีผักหลากหลายเลยครับผม <laughs> ปลาร้าทรงเครื่อง ต้องให้กินกับผักน้ำ สมุนไพร กับผัก <laughs> โอ้โห นี่เลย <laughs> ตัวเริ่มเทิมเลยครับผม ข่าครับ ทางเหมือนน้ำขิงเหมือนกันนะครับ อันนี้ ทานเยอะๆ เอา <laughs> นี่เลย <laughs> หมดแล้วเกลี้ยงตับครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ